ราคาบ้านเขาอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ล้าน
สี่สิบเอ็ดล้าน
ขอบคุณค่ะ
ผมโอนเงินเรียบร้อยแล้วเซ็นได้เลย ออฟพิธีกรกับที่สุดของเรื่องรีวิวครับวันนี้ผมกำลังมองหาบริษัทรับสร้างบ้านหลังใหญ่ในราคาคุ้มค่านะครับมีนัดเขาไว้แล้วแหละอยากพาคุณผู้ชมมาเลือกสร้างบ้านด้วยกันว่ากันแล้วเราเข้าไปดูกันเลยครับ โอ้มีหลายแบบเลยนะครับ
ตัวนี้เป็นเป็น
ค่ะ
main gallery ของเราก็คือคอนเซ็ปต์เพื่อตอบสนองทุกวัยทุกเพศทุกช่วงอายุ
ครับ ครับ
นะครับก็จะมีแบบบ้านหลาย ๆ แบบหลายๆสไตล์ที่ที่ตอบโจทย์ อย่างแรกเนี่ยอันนี้เป็น contemporary คุณอ๊อฟก็คือว่าร่วมสมัยื
อ มโอ้มีสระน้ำทั้งสองสระใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ
ครับเป็นบ้านขนาดใหญ่นะครับเป็นห้านอนหกห้องน้ำแล้วก็สี่ที่จอดรถ ปรับได้ตาม requirement ลูกค้า
โอ้แสดงว่าที่ดินผมเกิดหน้ามันไม่ได้กว้างแบบนี้มันแคบกว่านี้หน่อยมันก็สามารถ customize ได้หมดเลย
ได้เลยค่ะ
เป็นจะเป็นหน้าหน้ากว้างหน้าแคบที่เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว หรือว่าเป็นที่ที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะทางสถาปนิกทีมเราในเบื้องต้นจะดูเรื่องของการวางที่ทางอาคารให้ถูกต้องก่อน
แล้วนอกจากแบบนี้มีมีแบบสไตล์อื่นให้เลือกด้วยไหมครับ
โอเค ทีนี้ลองมาอีกแบบหนึ่งอันนี้เป็นเป็นซีรีส์ neo classic แต่เป็นคลาสสิกแบบเมดิเตอร์เรเนียน การวางตัวอาคารแล้วก็การเปิดช่องเปิดจะถูกออกแบบมาเพื่อคอนเซปต์ของการวางบ้านที่อยู่ริมทะเล
ถึงว่าแบบว่าช่องลมมันเยอะ
สวยทุกมุม
ใช่ใช่เยอะมาก
มากนะเลยนะครับ
ค่ะ
แม้กระทั่งส่วน porte cochere หรือตัว grand entry ด้านหน้าเนี่ย ก็ออกแบบมาเพื่อเพื่อ draw ลมเข้ามาในบ้าน ก็คือว่าบ้านจะสว่าง
แค่ดูตามแบบนี้มันก็ดูสว่างดูโปร่งแล้วนะครับอ๋อแล้วก็เหมือนกันสามารถปรับแบบได้ตามพื้นที่บ้าน
นะครับ customize ได้เลย
ทุกทุกหลังสามารถ customize ได้หมดเลย
ค่ะ
customize ได้ครับก็จะเป็นบูรณาการของการออกแบบบ้านที่ยุคสมัยเนี่ยคุณอ๊อฟคือมันต้องพร้อม
นี่ผมว่าหลังนี้พ่อแม่ผมน่าจะชอบแต่อันนี้ไม่โดนใจผม
จะไปที่อื่นไปแบบอื่นไปแบบอื่นนะครับ
มีหลังอื่นอีกไหมครับ <laughs>
มาที่หลังนี้เลยนะครับ
เบเกอร์
ครับ
อันนี้
หลังนี้ที่จุ๋มจิ๋มส่งไปให้ทางไลน์แบบนี้เลยค่ะที่คุณออฟชอบใช่ค่ะ
โอ้ใช่ใช่แบบที่ส่งมาให้ผมดูหลังนี้ โอ
อันนี้คือเบเกอร์เป็นจริงๆเป็น
้
tropical modern ด้วยคอนเซ็ปต์เขาในคุณอ๊อฟมันเป็น tropical modern ที่ตอนนี้คือดีสุดของเราละมันตอบโจทย์การอาศัยในเมือง
อ
ก็คือใช้พื้นืที่น้อยประมาณสองร้อยวาเอง
ม
คนที่อยู่ในเมืองในพื้นที่เป็นเป็นทองคำเราอาจจะไม่มีที่เป็นไร่เพื่ออยู่ในเมืองได้นะครับ
อ๋อ
ตรงนี้ตอบโจทย์แล้วก็เป็นอาคารแบบสามชั้น เพราะว่าคือคอนเซ็ปต์บ้านหลังนี้คือบ้านที่อยู่ได้ทั้งวันใส่ความ tropical เพราะว่าหนึ่งคือคุณอ๊อฟไม่ต้องเปิดแอร์ตลอดเวลา
ครับ
นะครับสามารถรอลมสามารถที่จะกันแดดกันฝนได้
โอ้แบบนี้คือสามชั้นเลย
เป็นสามชั้น
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับโอ้แล้วมีชานพักใหญ่ๆแบบนี้โอ้เป็นแบบโหกว้างๆแบบนี้เลยแล้วก็จอดรถด้านล่าง
ครับเป็นสามชั้น ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งเมื่อกี้พี่จักรบอกมันถ้าเป็นแบบบ้านแบบนี้ใช้เนื้อที่ที่ดินเท่าไหร่นะครับ
ประมาณสองร้อยวาเอง
อู้สองร้อยวาเองดีๆครับชอบชอบชอบเอาเอา
จริงๆแล้วที่คุณออฟกังวลค่ะพี่จ๋าเขามีที่ดินหนึ่งไร่ก็กังวล
อ่าฮะ ครับ
อืม
ว่าถ้าเกิดลงเบเกอร์แล้วจะวางตัวแบบบ้านแบบไหน
ใช่มันจะวางพอหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะจริงๆแล้วคุณออฟไม่ต้องกังวลคุณพี่จักรเข้ามาดูแลในส่วนของตัวแบบบ้านให้อยู่แล้วนะคะ
ดีเลยครับโอเคถ้างั้นผมเลือกบ้านหลังนี้
โอเคได้ค่ะ
นะครับ
สร้างบ้านหรูครบวงจรในราคาที่คุ้มค่า ในส่วนของ Landy Grand ราคาเริ่มต้นตารางเมตรละ
อืม
สองหมื่นสามพัน บาทต่อตารางเมตรนะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวให้คุณออฟดูว่าในส่วนของทำไมต้องเลือก Landy Grand นะคะ เราอยู่ในวงการปลูกสร้างบ้านมา สามสิบสอง ปีนะคะก็
โอ้โห
มั่นคงด้วยทุนจดทะเบียน สองร้อย ล้านบาทนะคะเยอะสุดในสมาคมรับสร้างบ้านนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็จริงๆแล้วในส่วนของ Landy Grand นะคะ เรานำมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ถึง สองพันสิบห้า เข้ามาดูแลส่งขั้นตอนการปลูกสร้างบ้านให้คุณออฟเลยนะคะ
ครับ
ในส่วนของ Landy Grand รับประกันโครงสร้าง ยี่สิบ ปีนะคะ
โหเยี่ยมเลยนะครับบ้านอยู่ยี่สิบปีรับประกันยี่สิบปีเลย
ค่ะ ใช่ ในส่วนของ One Stop Service เรามีอะไรให้บ้าง อย่างปกติแล้วถ้าเกิดลูกค้าสร้างบ้านต้องไปขออนุญาตปลูกสร้าง ขอน้ำ ขอไฟ ขอบ้านเลขที่
ครับ
ลูกค้าสร้างบ้านกับ Landy Grand ลูกค้าแค่เซ็นมอบอำนาจให้ทาง Landy Grand เป็นคนดำเนินการปลูกสร้างให้
อืม แสดงว่าเรียกตั้งแต่การออกแบบการขออนุญาตจนกระทั่งส่ร้างเสร็จ
ใช ใช่ค่ะ
ทุกส่วนในบ้านแลนดี้จัดการให้ทั้งหมดเลยอ๋อ
ถูกต้องค่ะครบจบในที่เดียว Landy Grand
อ๋อ
ดูแลให้ทั้งหมดเลยค่ะนะคะ
โอเคดีมากครับ
ก็อย่างในส่วนของขั้นตอนการออกแบบอะค่ะคุณออฟ เดี๋ยวยังไงขออนุญาตให้คุณพี่จักรได้อธิบายในส่วนของขั้นตอนการทำงานของ Landy Grand ในส่วนของพัฒนาแบบบ้านนะคะ
ครับ
ครับผม
ก็ขออนุญาตเรียนคุณออฟว่าจริงๆตัวนี้เป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งของการการสร้างบ้านกับเราคือนอกจากมาตรฐานการก่อสร้างนะคุณออฟอีกส่วนหนึ่งที่เน้นมากๆเลยคือเรื่องของการออกแบบนะครับแม้จะเป็นแบบมาตรฐานแต่ว่าทุกทุกคนคุณออฟมันมี
ค่ะ
require ที่ไม่เหมือนกันทางสถาปัตย์เรียกว่า building orientation ในการจัดวางที่ทางอาคารให้ถูกต้องนะครับตามหลักฮวงจุ้ยตามเรื่องของ access ที่ดีแกนอาคารต่างๆวางไปมันต้องรับแดดรับลมที่ดี
เนี่ยแหละคือผมรู้สึกว่าถ้าเราไปบ้านจัดสรรนะมันถูก fix อยู่บนที่ดินบนหน้าแปลงเขาใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
บางทีเขาอาจจะไม่ได้คำนึงถึงเรื่องนี้แต่ถ้ามาเป็นแบบนี้ปุ๊บคือทางแลนดี้เดี๋ยวจะช่วยผมในดีไซน์ให้มันเหมาะสมกับแบบที่ดินมากที่สุด่
ค่ะ ใช ค่ะ
ทีนี้ก็จะเป็นขนาดเรื่องของ planning นะก็จะมีการใส่เรื่องของนวัตกรรมหรือ requirement หรือฟังก์ชันต่างๆให้ตรงตาม ความต้องการของครอบครัวของคุณอ๊อฟ เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของ Landy Home เองเช่นเรื่องของ Nova System ซี พี Design Cap Plus ซึ่งเป็นการระบบเติมอากาศขึ้นไปในห้องรักษาสภาพอากาศในห้องให้เป็นบวก นี่หลังจากพัฒนาเรื่อง planning แล้วเนี่ยต่อไปก็จะเป็นการเรื่องดูเรื่องของรสนิยมของบ้านและเช่นเรื่องของแสงเงาต่างๆที่กระทบกับอาคารเรื่องของสีสันอาคารเรื่องของการเปิดช่องโล่งต่างๆการเปิดช่องวอยต่างๆช่องเปิดต่างๆเนี่ยมันต้องตรงตามมาตรฐานแล้วก็อัตลักษณ์ของบ้านสุดท้ายก็มา summary คือมาสรุปเป็น แบบบ้านหนึ่งหลัง ที่เป็นสามมิติ ตรงนี้ทุกจุดที่มีการปรับเปลี่ยนทุกจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงทุกจุดที่มีการมีการ develop ขึ้นมาใหม่จะถูกให้คุณออฟเห็นเป็นเป็นเป็นทรี
เป็น สามดี
ดี
ผมเนี่ยจะเห็นแบบสามมิติทั้งหลังจริงๆก่อนที่จะก่อสร้าง
ก่อนเซ็นสัญญาด้วย
ใช่ค่ะเป็น
ก่อนเซ็นสัญญาด้วยซ้ำ
ซ้ำนะครับ
สัญญา
ไปไม่เหมือนกับในบ้านจัดสรรที่เห็นแปลนแค่ในกระดาษแค่นั้น
ใช่ค่ะใช่ ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
ก็อย่างนั้นก็ต้องมา renovate ต้องมาต่อเติมใหม่ตรงนี้ทุกขั้นตอนจะถูก develop ตั้งแต่ตอนที่เราดู planning กันละ
ตั้งตั้งแต่ก่อนสัญญาเลยค่ะ
ครับ โอ้โห
ในส่วนของขั้นตอนหลังจากนี้ค่ะคุณออฟที่คุณที่จักรได้อธิบายไปนะคะ เราจะมีในส่วนของ
ครับ
personal consultant อันนี้สำคัญมากเลยสำหรับการปลูกสร้างบ้านนะคะ
อืม
คุณออฟมั่นใจได้เลยว่าในส่วนของตัวการออกแบบบ้านก็ดีการปลูกสร้างบ้านตรวจสอบคุณภาพงานก่อสร้าง เราจะมีในส่วนของ personal consult ให้คุณออฟแบบส่วนตัวแบบ วี ไอ พี เลย
ครับ
นะส่วนของตัวเบเกอร์ค่ะคุณออฟจริงๆแล้วราคาบ้านเขาอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดล้านสองแสนนะคะ
ครับ
วันนี้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สามสิบสองล้านเก้าแสน Landy Grand Promotion ก็คือในส่วนของฟรีสระว่ายน้ำฟรีเสาเข็มเจาะนะคะ ระบบ ซี พี Design ป้องกันแมลงสาบ
อืม
เดินท่อกำจัดปลวกภายในตัวบ้าน แล้วก็ฟรีอัปเกรด หลังจากที่เราส่งมอบบ้านลูกค้าแล้วว่าค่ะ ก่อนที่ลูกค้าจะเข้าอยู่ เดี๋ยวเราส่งทีมงานเข้าไปทำความสะอาดให้อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็รับประกันโครงสร้าง ยี่สิบ ปีนะคะ แล้วก็ในส่วนของฟรีอัปเกรดประตูหน้าต่าง
อืม
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณออฟเลือกดีไซน์แบบไหนนะคะ
โอเค
แล้วก็อัปเกรดสุขภัณฑ์ห้องน้ำ
ครับ แต่ผมชอบมากเลยรู้สึกเป็นส่วนตัวดี คือได้มาคุยกับทางพี่จุ๋มจิ๋มพี่จักรอย่างนี้ตัวต่อตัว
ค่ะ ค่ะ จริงๆ แล้วถ้าเกิดลูกค้าบางหลัง ถ้าเกิดไม่สะดวกที่จะเข้ามาโชว์รูมเรามีในส่วนของ
ครับ
Google Meet นะคะ present ทาง Google Meet ได้
อ๋อวิดีโอคอลได้ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะจองออนไลน์ได้เลย
ครับ ครับ
นะคะ
ดีครับ โอเค งั้นวันนี้ผมต้องวางเงินจอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
นะครับพร้อมครับ เอาพร้อมเซ็นปากกาจ่ายเงินเรียบร้อย
โอเคได้ค่ะ
นะครับผมโอนเงินเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณค่ะ โอเค
นะครับ งั้นแปลว่าวันนี้นี่ลงปากกาเซ็นได้เลย
คุ้มค่า ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับ
ยินดีด้วยนะคะคุณออฟสำหรับบ้านหลังที่สองที่ให้โอกาสแลนดี้แกรนด์ได้มาสร้างบ้านให้นะคะ
โอเคครับ แน่นอนครับ ยินดีครับ
ค่ะ